หมักพร้าวจังเลยซี้นงัวแท้ๆมาหมักพร้าว งง ซี้นงัวมันงัว เหลียนิ้วเหลียนิ้ว จุ่ม จุ่มคุยปัดโท น้ำแจ่วซึมเข้าไปในสบายดีซ่องโตโต้เวียงจันทร์เนาะนี่มื้อนี้เมนูเฮาโอ้ยฮ้อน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  ไฟไฟไฟนี่ เมนูเฮามื้อนี้ เสือร้องไห้โอ้ยที่โตโต้ไปเลาะตลาดมาเนาะ ได้เสือร้องไห้มางามๆเลยใหม่ๆโอ้ยผักติด นี่ใหญ่ๆงามๆงัวบ้านๆงัวลาดงัวบ้านเฮาเนาะนี่ อย่างนี้เลยเบิ่งความงามของเสือเฮา เสือของไห้มัน มีแต่มาปิ้งมาอย่างเนาะแซ่บเนาะมาปิ้งมาพัดมาอย่างแซ่บเนาะ เดี๋ยวโตชี ปิ้งทาเกลืออย่างเดียวเลยปิ้งปิ้งทาเกลือกินง่ายๆแล้วก็จ้ำเจียวเพี้ย จ้ำแจ่วเพี้ยกินกับหมักแตงกินกับข้าวเนาะแล้วก็เฮ็ดแจ่วอิสระ มีแจ่วอิสระพร้อมเนาะ กินกับเข้ากันแน่นอนแจ่วเพี้ยกับแอลแจ่วอิสระแตกต่างกันเด้อมา ไฟฮ้อนๆเลยตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ซอยก่อนเนาะ เอาส่วนแซ่บๆเลยเนาะ นี่ ส่วนแซ่บๆเลย เฮ็ดตอนใหญ่ๆจักหน้อยปิ้งแบบ ดาดไฟ จักหน่อยบ่ต้องบ่ต้องดาดโดนเนาะป๊าดทั่วเบิ่งความมันเนาะสุดยอดเลย เมนูนี้อร่อยแน่นอนบ่ได้กินโดนแล้วตั้งแต่ งัวมีติดศอกติดเสื้อเนาะโตโต้ก็บ่บ่ค่อยได้กินเลยเนาะ มันเอาส่วนสิ้นนะ ตัวมันติดสิ้นนะมันจึงมันก็แซ่บคือกันเนาะนี่นี่ ตัวปีกมันจังซี่นี่แซ่บเนาะนี่ ติดมันจักหน่อยนี่ได้เรื่องเลยนี่ เอาจาก นี่ อือหือ แบบนี้ก็โอเคแล้วนี่ แบบนี้แล้วก็ โรยด้วย เกลือ ง่ายๆเลยแบบโอ้ที่ดีแท้มันใส่พริกไทยเนาะ คือแบบสูตรต่างประเทศเนาะมันจะใส่พริกไทยนำ แต่มื้อนี้ใส่เกลือละล่าเลยก็แล้วกันเนาะ โอ้ยเค็มบ่ล่ะ นี่ อันนี้ ตบตบมันเข้ากัน ตอนหนาจักหน่อยวะ มื้อนี้วิวดีวิวดีอากาศดีแล้วก็มีเสียงรบกวนเหมือนเดิมขออภัยเนาะ อันนี้ตั้งขึ้นเลย ฮ้อนมาก ดีแท้ต้องเฮ็ดไฟแห้งๆเนาะนี่เนาะ นี่ ลงไปเลยสิเลย นี่ โอ้โหนี่ บัดนี้เขาก็นี่นี่แจ่วอิสระแจ่วอิสระจี้แต่บักเพชรก่อนเลยแจ่วอิสระนะ บักเพชรจี้ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเขาไปตำแจ่วเนาะตำแจ่วแล้วก็เดี๋ยวสิ้นมันสุกแล้วก็ ซอยกินได้เลยแล้วที่ตาม มาเฮ็ดแจ่วเพี้ยกันเนาะ หมักเผ็ดข้าวคั่ว แป้งนัว น้ำเพี้ยเอาะแล้ว ตามด้วยน้ำปลา ข้าวคั่วหลายๆยังหอมเด้อ หอมบัว เข้ากันแน่นอนเนาะ กับมันดีได้นี่เห็นปะ มันดีเติมเนาะ อือหือนี่ พริกจักสองสามรอบก็โอเคแล้วเนาะ คุณตัวนี้ก็มันเยิ้มเยิ้ม มันแตกโพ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 เนาะ ตัวนี้เด็ดนะโอ้ยนี่โอ้ยทุกคนเลย สุดยอดเลยล่ะตัวนี้ คุณ สีสัน ซอยน้ำมันแตกยาวๆ เห็ดไฟแห้งแต่ไฟเขามันบ่แห้งสาใจเว้ย เดี๋ยวซอยกินน้ำกันเนาะ เอาแล้วได้นี่อีกจักหน่อยก็เอาแล้วเนาะแค่นี้พอละสุกหลายหยาบ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟทุกคน สมบูรณ์แบบ โอ้ยมีต้มเปื่อยอีกทุกคนต้มเพี้ยเปื่อยๆมีตอนเลือด มื้อนี้บ่ได้ต้มเองเนาะซื้อเอา บ่ได้ต้มเพราะว่าบ่ได้ซื้อมาตุ๋นเนาะ น้ำซุปเข้มข้น แล้วก็แจ่วอิสระโตโต้เนาะตัวนี้ นี่ มีหมักเผ็ดแล้วก็เกลือไปงวนอันนี้แล้วก็ เขาก็ทอดอันนี้ไว้นี่เลยอยากกินแล้วก็ จิ้ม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 กินเลยเนาะง่ายๆเขาเอิ้นแจ่วอิสระ กินแบบอิสระ โอเคเนาะเมนูเขาครบสมบูรณ์แบบแล้วพร้อมกินแล้วเนาะมาโตโต้ขอซอยให้เบิ่ง แซ่บๆจากตอนให้เบิ่งเนาะ นี่อืมน้ำลายแตกไปจังใด มีมันแทรกบ่ มักบางมักหนามักจังใดก็ซอยเอาเลยเนาะ อืมเห็นไหม ปาดโทพอดีเลยเนาะ มีมันได้จักน้อยมีซีนได้จักน้อยนี่ แตกนัวนัวโอ้โห เห็นไหม อืม นี่ เป็นยังไง น่ากินไหม มาพร้อมชิมแล้วเนาะ อันดับแรกเราต้องลองแจ่วก่อนเนาะ นี่ แจ่วเพี้ยเราโอ้แสงแดดก็มากระทบมาเป็นบาทเป็นบาทเนาะกำลังดีเลยเนาะ อืม อืม ไว้กินดุนแล้วทุกคน แจ่วก็ถึกใจขมอำลำ เรื่องเนื้อเสือเนี่ยมันเป็นปกติเด้อที่มันหยามเนาะ เฮ็ดสุกเป็นไหนกยาเฮ็ดดิบเป็นไหนกยา มันก็หยาบอยู่ดีเนาะ อืม ลองมึงดูอันต้มต้มขม ต้มขมห่านแถวแถวห่านโตโต้เลยเนาะ ต้มเพียแหละ โอ้ เป็นเรื่องอยู่ได้นี่ ใช้ได้ใช้ได้เปื่อยดีอยู่เนาะ อืม รับข้าวเหนียวแล้วแบบนี้ แต่อิสระเห็นแบบนี้ เอาเพชร มาแล้วก็เอาทั้งหน่วยรวด แบบสูตรเชฟมีแหนบยนต์เพื่อนว่า มีแต่เกลือเป็นนัวไปปลาแล้วก็หมักเพชรจี้แล้วก็เห็นสิจ้ำกินจ้ำกินเลยนะ นกปิ้งนกปิ้งหนู อืม อืมเด่นมา เขาเจ้าตุนนี่บ่ธรรมดาเลยหลายชั่วโมงคือตัวโต้ตุนเลยเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ ทำไผ่มักพ่อยๆแล้วต้องเป็นปิ้งนมนะ นี่พ่อยๆ อืม โอ้ลมเย็นดี เบิ่งซอสตัวนี้ให้เบิ่ง ตัวนี้บน บนปีกมัน ปีก ปีกติดมันมัน แซ่บเหมือนกันเนี่ย ต้องกินฮ้อนๆนะ ตัวแจ่วเพี้ย คุยเลย กับเพิ่มเข้ากันดี ช่วงนี้โตโต้ก็บ่ได้เลาะไปทางไหนบ่ได้ไปหาหมู่โดนละ อยู่แต่ห้านคุมเวียกเนาะ หืมเบิ้ลสองเลย คลุยคลุย อืม อืม โล่ง เจ้าเพื่อเฮ็ดเองคมดี คมคมนัวๆ อืม ง่ายเออ เหลียนิ้วเหลียนิ้ว จุ่ม จุ่มคุยปัดโท น้ำเจียวซึมเข้าไปในในเข่าเลย
ไม่ใจฮ้อนเนาะค่อยไปมาไปแล้วไปนะ
อืม โอ้แจ่วนี่คักแท้ ชิ้นกับแจ่วเพี้ยนตั้งเข้ากันนะ อืม มาฮะ เค็มๆนัวๆ คู่ครัวพลอยไพลิน สไลด์สไลด์ สไลด์บางๆจริงบ่หยาบเนาะ เพราะฉะนั้น ย่ำบ่ได้ โอ้โหมะพร้าวเพิ่นว่าท่าน มะพร้าวจังได๋ซี้นงัวแท้ๆว่ามะพร้าว งง ซี้นงัวมันงัว นี่ มันเนิบๆ <laughs> มันเป็นคำศัพท์เนาะศัพท์โบราณเว้าซื่อเนาะ พากันเว้าต่อๆกันมา ก็ว่ากันไปเสือห้องให้ว่ากันไป นี่ มะพร้าวก็ว่ากันไปแล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความอร่อยอีกตอนหนึ่ง อืม
น้ำมันบริเวณเลย ตู้เป็นเพื่อน
ถ้วยนี้ซื้อสี่สิบบาท ประมาณสามสิบบาทสิบพันกีบเนาะ ได้หลายอยู่ มันจะเลือดพับ นี่น่าจะโต๊ะพาไปกินอยู่ห้าง รีวิวห้างเบิ่งเนาะว่าห้างลาบอยู่ลาวบ่ได้แซ่บๆแน่เนาะ แบบดังๆแน่เคยไปมาแล้วห้างหนึ่ง แถวที่ไทย เดี๋ยวมีพันบอลแนะนำกันแนะนำกันมาได้เนาะในใต้คลิปเนาะ แถวบ้านเจ้าแซ่บเจ้าก็แนะนำให้เดี๋ยวโต้ไป ชิมให้เบิ่ง อืม เข้าหมดเครื่องแอบละ อืม สี่ตอนนายบ่เบิดเนาะ หลายแหง อืมอืม อืม เรื่อง อืม ตอนนึงกับประมาณเกือบเต็มฝ่ามือพุ่นเลยมันก็ โอเค ไปแล้วเนาะ เจอกันคลิปหน้าอิ่มแห้ง หมดสองตัน เกือบสามเนาะ ครับลุง เรื่องสองเลยสุดท้าย จำเจ้า ขอบใจทุกคนที่รับชมเนาะ ใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโต้เป็นจัดกันแล้วกันสบายดีบ๊ายบาย เออ อืมอืม อืม เนาะ